สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ อยู่กับเราบริษัท เจ เอ เอส Hydraulic จำกัดนะคะ บริษัทของเราจำหน่ายอุปกรณ์เปิดอู่ซ่อมรถยนต์ร้านปะยางทุกชนิด หากลูกค้าท่านใดสนใจสินค้าของเรานะคะ สามารถเลือกซื้อเลือกชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ เอ เอส เก้าเก้าเก้า ดอท คอม นะคะ จะมีพี่ๆเซลล์คอยให้คำแนะนำพร้อมให้บริการลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ หากลูกค้าที่เข้ามาแล้วหนูรบกวนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอสินค้าตัวใหม่กันนะคะ ลูกค้าเป็นเครื่องเจียจานรุ่น ซี เก้าสี่ห้าศูนย์ นะคะ ลูกค้าตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวพบกับพี่ช่างนะคะ เพื่อสาธิตการใช้งานและวิธีบำรุงรักษานะคะ สวัสดีค่ะพี่ช่าง
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกับเครื่องเจียจานตัวใหม่ของบริษัทเรานะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันนะครับ
ตัวนี้มีอะไรแถมบ้างคะพี่ช่าง
ก็จะมีพวกอะแดปเตอร์ครับชุดอะแดปเตอร์ของเราก็จะมีประมาณนี้นะครับ ใช้ได้ทั้งสองแกนครับ แกนแกนของเราจะเป็นแกนใหญ่นะครับ
ค่ะ
แกนรุ่นเก่าๆจะแกนแกนเจียดำจะเป็นแกนเล็กนะครับ
ค่ะ
รุ่นนี้เราทำมาใหม่เป็นแกนใหญ่ครับ ใช้อะแดปเตอร์ได้น้อยลง เราสามารถใช้กับ disc ได้เลยครับ พวกอะแดปเตอร์พวกนี้
มีเท่านี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วก็จะมีอยู่ในถ้วยนี้อีกชุดหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็มีสปริงเสริมมานะครับ
ค่ะ
ช่วย
อันนี้สามารถเจียได้ทางดำและดิบนะคะ ลูกค้า
อันนี้ก็จะเป็นอะแดปเตอร์ของเรา
ค่ะ ที่มีให้ไป
ตัวนี้ก็จะตัวตัวตัวรับจานหลัง หลังจานนะครับ จะใหญ่ขึ้นกว่าของเก่านะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเราเอาจานมาใส่ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเจียให้ลูกค้าดู
นี่เดี๋ยวสาธิตการใช้งานนะคะ ลูกค้า
อะแดปเตอร์เราตัวหนึ่งสามารถใช้ได้ประมาณได้หลายจานเลยครับ ได้หลายรูหลายหลายรุ่นนะครับ
ค่ะ สวัสดีลูกค้าที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ หนูรบกวนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องเจียจานเบรกรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ ลูกค้า
ตัวนี้จะเป็นอะแดปเตอร์ประกบนะครับ จะทำให้นิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวปรับใบมีดนะครับ อันนี้เป็นตัวล็อกนะครับ ล็อกใบมีดพร้อมกันสองอัน
ค่ะ
เราใช้มือหมุนได้เลย
อันนี้สามารถใช้มือหมุนได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวล็อกรางสไลด์ตัวนี้นะครับ
ค่ะ
เราล็อกไว้เพื่อที่เวลาเรานี่ครับ มันก็ไม่ไปแล้วครับ ใบมีด
ค่ะ อันนี้จะเป็นตัวหมุนใช่ไหมคะพี่ช่าง
ใช่ครับ อันนี้หมุนใบมีดเข้าครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวปรับใบมีดนะครับ
ค่ะ
ปรับเข้าหมุนขวาครับ ปรับออกหมุนซ้าย
ค่ะ
เครื่องของเราจะเจียร์พร้อมกันทั้งทั้งซ้ายทั้งขวาเลยครับ
ค่ะ
นะครับ เราก็จะทำการเปิดเครื่อง เครื่องเราก็จะมีปุ่มอันนี้ให้นะครับกัน
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นตุ่ม stop ให้ครับ แล้วก็มี limit ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง
ค่ะนี่เราก็เสียบไฟนะคะลูกค้า
เราก็มีไฟฉายให้ด้วยนะครับ
ค่ะเป็นไฟส่องสว่างนะคะ
รุ่นนี้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเจียร์เลยครับ
ค่ะ
อันนี้เราก็ล็อกได้เลยครับ
ค่ะ
ล็อกตรงนี้ครับกันตัวนี้ขยับครับ อันนี้จะเป็น อันนี้จะอยู่ manual อยู่นะครับ
ค่ะ
แล้วเราสับมาทางนี้จะเป็น feed จะเป็นเดิน auto ครับถอยหลังออกไป
สามารถใช้ได้สองอย่างนะคะ
ใช่ครับ ได้ทั้ง manual ทั้ง
ออโต้เลย
auto เลยครับ
ค่ะ
อันนี้พอเราเจียเราเจียเราก็ทิ้งไปทำงานอย่างอื่นได้เลยครับ เพราะเรามี limit ตัวนี้ตัดอยู่นะครับ เรามี limit ตัวข้างหลัง
ก็คือเขาจะตัดโดยอัตโนมัติใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มันจะตัดโดยอัตโนมัติเลยครับ
ค่ะ เป็นปุ่ม limit ตัดการทำงานนะคะทำให้ไม่ต้องเสียเวลามานั่งเฝ้าในการทำงานนะคะ ลูกค้า ตัวนี้จะตัดเองโดยอัตโนมัตินะคะ นี่นะคะ ลูกค้า แล้วก็กำลังเจียให้ลูกค้าดูอยู่นะคะ ตัวนี้เสียงก็ปกตินะคะ พี่ช่างคะเสียงแบบนี้ปกติไหมคะ
ปกติครับ แล้วก็ถ้าถ้าสมมุติว่า จานลูกค้านะครับ ถ้าลูกค้าเขามาเจียจานมันจะเจียหลายรอบครับ ประมาณสองถึงสามรอบอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่า เบรกเขากินลึกกินตื้นตรงไหนครับ เราก็ต้องเก็บไปเรื่อยๆก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ตัวนี้นะคะ เส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ ตัวดำนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสามร้อยห้าสิบ มิลนะคะ ตัวดีสอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสี่ร้อยยี่สิบ มิล ความเร็วในการหมุน เก้าสิบ ต่อนาที กำลังมอเตอร์อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลวัตต์ มีไฟส่องสว่าง มีปุ่ม limit การทำงานนะคะ จะไม่ต้องเสียเวลามานั่งเฝ้า เขาจะตัดโดยอัตโนมัตินะคะ ลูกค้า สามารถเจียจานเบรก จานแต่ง จานซอล่อง จานโต หรือจานขนาดใหญ่ได้นะคะ การปรับใบมีดเพียงใช้มือหมุน แล้วก็มีตัวล็อกจับใบมีดให้ลูกค้าด้วยนะคะ รุ่นนี้ แล้วก็การทำงานนะคะ จะเป็นระบบ auto หรือ manual ก็ได้นะคะ การเจียแบบรอบ เจียกินละเอียดสวย ไม่แพ้เครื่องกลึงขนาดใหญ่นะคะ ตัวนี้ก็จะมีอะแดปเตอร์นะคะ ให้ลูกค้าหลายขนาดเลยนะคะ แล้วก็ใช้งานง่ายนะคะ มีการใช้งานหลากหลาย แล้วก็มีที่กั้นเศษเหล็กที่ขนาดใหญ่ขึ้น ตัวล็อกนะคะรางสไลด์ของป้อมมีดจะทำให้ไม่เคลื่อนตัวนะคะ ลูกค้า แล้วก็ body ขนาดขนาดของเครื่องนะคะ ลูกค้าจะมีขนาดที่สูงกว่ารุ่นเก่าๆนะคะ รองรับจานเบรกที่มีขนาดใหญ่ได้ดีนะคะ ลูกค้า
จานเราก็นี่ครับ
เรียบเนียนสวย
นี่ครับทั้งหน้าทั้งหลังครับ
นี่นะคะ หนูดูให้เข้าไปดูใกล้ๆนะคะ อันนี้จะเป็นด้านหน้านะคะ
อ่าอันนี้อันนี้ด้านหลังนะครับ
ส่วนนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ นี่
อันนี้ก็จะเป็นการเจียดิสนะครับ
ค่ะ
ถ้าเดี๋ยวเราดูการเจียดัมเลยก็ได้ครับ
ได้ค่ะ แล้วก็ต้องถอดอะแดปเตอร์เหมือนเดิมใช่ไหมคะพี่ช่าง
ใช่ครับถอดถอดออกครับ เหมือนเราตอนเราใส่ไปเลยครับ
เหมือนกันใช่ไหมแต่คนละฝั่งใช่ไหมคะ
ทำเหมือนกันเลยครับ ใช่ครับ
สวัสดีสวัสดีลูกค้าที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ หนูรบกวนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สินค้าตัวนี้นะคะเป็นสินค้าตัวใหม่นะคะ ลูกค้าเป็นสีน้ำเงินสวยๆเลยนะคะ รุ่น ซี เก้าสี่ห้าศูนย์ นะคะ ลูกค้า
อันนี้เวลาเราเจียดัมนะครับ เราก็จะถอดตัวนี้ออก
ค่ะ
ถอดป้อมมีดตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็
ค่ะ
เอาตัวนี้ใส่แทนนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันเลยครับ
ตัวนี้ก็มีไปให้ใช่ไหมคะ
มีไปให้หมดเลยครับ ใช้งานง่ายครับ
ใช้งานง่ายสีสดสวยงามค่ะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้ารุ่นใหม่เลยนะคะ เผื่อลูกค้าสนใจก็สามารถเข้ามาเลือกชมเว็บไซต์ได้นะคะ เป็น เจ เอส เก้าเก้าเก้า นะคะ หรือว่าหน้าเพจได้เลยนะคะ ลูกค้าจะมีพี่ช่างพี่เซลล์คอยให้คำแนะนำลูกค้าเลยนะคะ หรือลูกค้าจะเข้ามาดูเป็นสินค้าอื่นของเราก็มีให้เลือกหลายประเภทนะคะ อันนี้เราก็เปลี่ยนของตัวตัว อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะพี่ช่าง
อันนี้ตัวจับใบมีดของดำครับ
อันนี้ก็เปลี่ยนค่อนข้างง่ายใช่ไหมคะ
ง่ายครับ
นี่ก็เป็นการไขน็อตใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช้น็อตแค่ล็อกแค่สองตัวครับ
ใช้สองตัวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้ล็อกล็อกฐานใช้สองตัวครับ แล้วอันนี้จะเป็นล็อกมีดอีกทีครับ
ค่ะ อันนี้เราก็ไขน็อตด้านบนด้วยใช่ไหมคะพี่ช่าง
ใช่ครับ ไขรอจะเอาด้ามมีดใส่ครับ ไขเตรียมไว้ก่อนครับ
ค่ะ
นี่ครับ เรามีลิ่มล็อก
ค่ะ อันนี้เราก็ใส่เข้าไปนี่ได้ง่ายเลยนะคะลูกค้า ข้างล่างเป็นตัวล็อกใช่ไหมคะพี่ช่าง
ใช่ครับ จะมีลิ่มล็อกให้ครับ นี่ครับ
ค่ะ
แล้วก็เอาจานขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อะแดปเตอร์ ก่อนอื่นเราก็ดูว่าอะแดปเตอร์ของเราใช้ตัวไหน
ค่ะ
นะครับ
ก็คือเราต้องวัดให้มันพอดีใช่ไหมคะ
ตามตามตาม ใช่ครับ ตามรูเลยครับ เราจะมีให้ไปสองตัว
ค่ะ
แล้วก็อาจารย์ขึ้นมาครับ
ค่ะ
ต้องใส่ให้ตรงครับ เพราะว่าอะแดปเตอร์เราจะฟิตหน่อย
ค่ะ
ของเราก็จะมีตัวนี้ตัวประกบ
ค่ะ
ให้ตัวนะครับ
แล้วก็สามารถใส่เข้าไปได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ล็อก โอเค ก็ใช้
ใช้กุญแจไขนะครับ
ครีม ให้มันแน่นอีกที
อันนี้จะเป็นดัมมี่ของเรานะครับ
ค่ะ
อันนี้เราก็หมุนเข้าไปก่อนนะครับ ไปตั้งระยะ
หมุนให้เข้าไประยะใช่ไหมคะ
เดี๋ยวผมไปล็อกใบมีด
ได้ แล้วเราจะกะระยะยังไงดีอะคะพี่ช่าง ถ้าแบบลูกค้าแบบสอบถามเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เราก็ดูนะครับ เราก็จะดู ระหว่างนี้ กันที่ว่าเราจะเจียไม่สุด
ค่ะ
เราก็จะเพิ่งไปตั้งใบมีด เราตั้งตัวนี้เข้ามาก่อน
ค่ะ
ถ้าเป็นรุ่นนี้มันจะมีหัวน็อตอยู่ตรงนี้ เราก็ดูอย่าให้จานมันชน
อยากให้จานชนใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคค่ะ
ถ้าเป็นดัมเราก็มียาง
ค่ะ
ยางกันสะท้านนะครับ สองเส้น
ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวเราใส่ไปเลย เราลองใส่ไปเลย
ได้ค่ะ
มันจะซับเสียงครับยาง
ก็คือจะไม่ให้เสียงดังใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ป้องกันการเสียงดังนะคะ ลูกค้า เราจะมีไปให้ด้วยใช่ไหมคะพี่ช่าง
มีครับ มีไปให้ด้วยครับ
สองเส้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ยางดึงดีๆนะครับ ไม่งั้นมันจะดีด
ถ้าเราไม่เราจำเป็นต้องใส่ไหมคะลูกพี่ช่างยางอะค่ะ
ก็จำเป็นไหมก็ เพราะว่าถ้าเป็นจานบางแบบนี้ใส่ก็ดีครับ เพราะว่า มันกันสถานครับ มันจะเป็นเส้นอย่างนี้ครับ กัน
ค่ะ
กันจานมันสถาน มันจะซับเสียงเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ไม่ให้เสียงดังนะคะ ป้องกันเสียงได้ดีนะคะ ลูกค้า
ถามว่าดังก็อาจจะดังน้อยครับ มันจะ
ค่ะ
ช่วยซับจานไปด้วย
อันนี้เราก็สามารถปรับไฟได้เลยนะคะ ลูกค้ามองไม่เห็นก็สามารถปรับได้เลย ของเรามีปรับขนาดหลอดไฟได้ด้วยนะคะ
พอตั้งได้ได้ระยะแล้วเราก็
ค่ะ
ไขล็อกครับ
ใช้ตัวนี้ล็อกนะคะ
ใช่ครับ
ทั้งสองฝั่งเลยนะคะพี่ช่าง
ใช่ครับ ล็อกสองตัวเลยครับ
ค่ะ
เรามาดูกัน
ค่ะ
การเจียกันนะครับ นี่เราก็หมุนตัวนี้นะครับ ให้ให้ใบมีดมันกินจานนะครับ หมุนตัวนี้
ค่ะ เดี๋ยวหนูพาไปดูใกล้ๆนะคะ อ่า
เราก็ล็อก นี่เราก็มาเดินออโต้ได้เลยครับ
ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวปรับนะคะ ลูกค้า แมนนวลกับออโต้เราสามารถเลือกได้นะคะ อันนี้นะคะ ลูกค้าจะเป็นการเจียให้ลูกค้าดูนะคะ อันนี้เสียงปกติเนาะคะพี่ช่าง
อันนี้ก็เสียงปกติเลยครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเหมือนกันเลยครับ ดิสกับดัมเราเจียประมาณ
ค่ะ
สองถึงสาม รอบเหมือนกันครับ
ค่ะ
เพราะว่าความลึกของข้อเบรกหรือจานเบรก ไม่เท่ากันนะครับ
ความเร็วนี้เราสามารถปรับได้ไหมคะพี่ช่าง
ปรับได้ครับ
สามารถปรับได้ตามต้องการเลยนะคะ
เราเราแต่เราต้องมาถอดตรงนี้นะครับ ปรับ
ค่ะ
แล้วปรับ
นี่นะคะ ลูกค้าจะเป็นเครื่องเจียจานเบรกรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะ เป็นรุ่นนี้นะคะ จะทำออกแบบเป็นสีน้ำเงินนะคะ ลูกค้าเป็นรุ่น ซี เก้าสี่ห้าศูนย์ นะคะ ตัวนี้จะเจียได้ทางดินและดำนะคะ
แกนดำใหญ่ขึ้นครับ ดีกว่าเดิมแน่นอนครับเพราะว่า
ค่ะ
แกนใหญ่รับจานบ้านเราได้ครับ เพราะว่าแก จานดำบ้านเราใหญ่ๆครับ
ได้หมดเลยใช่ไหมคะพี่ช่างไม่ว่าจะเป็นจานเบรกจานแต่งงานซ้อร่องจานโตได้หมดเลยใช่ไหมคะ
ได้ครับดิสดิสสำหรับดิสนะครับมันจะเป็นจานแต่งเยอะครับ
ค่ะ เราสามารถใช้ตัวนี้ตัวเดียวได้เลยเนาะ
ใช้ได้เลยครับ
ใช้งานง่ายนะคะลูกค้า สีสันสวยงามสดใส ตัวเครื่องค่อนข้างใหญ่นะคะ ใช้งานง่ายนะคะ ลูกค้าใช้งานได้หลากหลายนะคะ ตัวนี้เราจะมีที่กั้นเศษเหล็กให้ด้วยนะคะ จะขนาดใหญ่ด้วยนะคะ ลูกค้ารางสไลด์ตัวล็อกของป้อมมี่ก็จะทำให้ไม่เคลื่อนตัวด้วยนะคะ มีแท่นรับจานที่ขนาดใหญ่กว่าเดิมนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ ลูกค้าก็ รวดเร็วนะคะ อันนี้ก็จะเสร็จแล้วนะคะ
อ่าอันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ
ค่ะ
อันนี้เจียเสร็จแล้วนะเราก็ ถ้ารอรอตัดเราจะอะไรเงี้ยเราตัดให้ดูก่อนเลยนะครับ
ค่ะ โอเค
นี่ครับ เนียนๆเลยครับ จากจานไม่สวยนะครับ
สวย สวยงามเลยค่ะ อันนี้รอบเดียวนะคะ
นี่
ลูกค้า นี่ค่ะ
นี่ครับ
ความเนียนก็ค่อนข้างเนียนเลยละเอียดนะคะลูกค้า
อันนี้รอบเดียวเลยนะครับ
อันนี้รอบเดียวเองนะคะ
จานบางแล้วนะครับ อันนี้เรามาให้ทำวิธีการให้ลูกค้าดูนะครับ เราใช้จานบางเจียให้ดูเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ พี่ช่างคะแล้ววิธีบำรุงรักษาของเครื่องตัวนี้นะคะ มีวิธีแบบไหนบ้างคะ
ก็ตัวนี้ก็ก็ดูดูน้ำมันนะครับ ดูน้ำมันของหัวเครื่อง
ค่ะ ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับของชุดเฟืองหัวเฟืองนี้นะครับเราก็จะมีดูตาแมวดูอยู่ตรงนี้ตาแมวนะครับ
ค่ะ
จะมีตาแมวดูน้ำมันนะครับ
อยู่ข้างในนะคะค่ะ
อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นรูถ่ายน้ำมันน้ำมันทิ้งนะครับ
ค่ะ
ก็อยู่ตามระยะที่ลูกค้าใช้งานครับ ใช้งานหนักก็เปลี่ยนถ่ายบ่อยหน่อยครับ
ค่ะ
เพื่อรักษาลูกปืนข้างในครับ
ค่ะ
พวกเฟืองพวกลูกปืน แล้วก็ถ้าเป็นเศษเหล็กตกอยู่อย่างนี้
ค่ะ
หลังเลิกงานเราก็เป่า แล้วก็ทำความสะอาดใช้พวกโซแนกหรือพวกอะไรแบบน้ำยาชโลมไอ้พวกน้ำมันอะชโลมพวกคันนี้ไว้นะครับ พวกอุปกรณ์ไว้นะครับ
ค่ะ
ทุกชิ้นเลยครับ ที่เป็นเหล็ก
ค่ะที่เป็นเหล็ก
อะแดปเตอร์พวกนี้นะครับ
ใช้ได้เหมือนกันไหมคะ
ใช้ครับเราก็ใช้ฉีดได้เลยครับพ่นได้เลย พวกโซเนกแนะนำเป็นโซเนกดีกว่า แล้วก็หลังเลิกงานเป่าเศษเหล็กออกให้หมดเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้คือเขาทำมาให้เพื่อกันรางสไลด์นะครับ ข้างล่างนะครับ ถ้ามันโดนพวกเศษเหล็กเข้าไปมันก็จะฝืดนะครับ
ค่ะ อ๋อนี่คือเขาเขาเขาป้องกันไม่ให้เศษเข้าไปข้างในด้วยนะคะลูกค้า
อันนี้เรากันกันให้หมดเลยครับ นี่ครับ เพราะว่า เพราะว่าเศษเจียจานมันเล็กครับ มันละเอียด
ค่ะ
ครับ
แล้วน้ำมันที่เราดูอะค่ะ พี่ช่างต้องเป็นน้ำมันอะไรดีคะ
อันนี้ก็ใช้น้ำมันเกียร์ได้เลยครับ ลูกค้าเลือกเบอร์เอาเลยครับ
ค่ะ ก็คือสามารถค่ะ
ก็เริ่มต้นเริ่มต้นตั้งแต่เบอร์สามสองขึ้นไปเลยครับ
อืมค่ะ
นี่ครับ
นี่ค่ะ เราก็จะมีบอก เราสามารถซื้อได้ตามร้านทั่วไปเลยนะคะ
ใช่ครับ น้ำมันเกียร์เฟืองเกียร์รถยนต์เลยครับ
โอเคค่ะงั้นวันนี้ขอบคุณพี่ช่างมากนะคะ ที่ให้คำแนะนำนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านที่รับชมและติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ติดตามเว็บไซต์ของเราตามช่องทางต่างๆด้วยนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ